นี่อะไร โอเค ในตอนนี้สามารถทำธนูได้แล้ว ก็มีลูกธนูแบบจำนวนมาก ให้ใช้ได้เหลือๆเลยอ่า ได้ธนูแล้ว ก็ เอ่อ แต่ว่าเลเวลยังไม่ถึงเนี่ย ต้องอัพเอจิเพิ่มก่อนให้ถึงเลเวลหก โอเค เฮ้ย เดี๋ยว หืม เก็บของกัน ก็ เดี๋ยวผมต้องลากมันออกไปไกลๆก่อนนะ อ่า ตามมาตามมา อ้าว อ่า ไม่เป็นไร ตอนนี้เราแก้ปัญหาหลุมศพได้แล้ว หลังจากตายก็จะไม่มีหลุมศพเกิดใหม่อีกแล้ว ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยล่ะ เกิดจากการที่ปรับระดับความยากเป็น hard เท่านี้ ก็จะไม่มีหลุมศพต่อไป ส่วนแกก็เดี๋ยวรอก่อนนะ ขอทำดาบแป๊บนึง อ่าฮะ แค่เล่มเดียวก็พอละ มา อ่า easy ได้ขนนกด้วยฮะ เอาไว้ทำนกธนูเพิ่ม โอเค ก็เลเวลหกแล้ว อ่า ไม่ใช่นี่ เลเวลหกแล้วก็อัพ ให้กลายเป็น agility level เอ่อ กดอัพผิด ไม่เป็นไร ไปหา เลเวลเพิ่ม ให้ใช้ธนูได้ก่อน หก เลเวล เจ้าหมูนี่น่าจะให้สองก็ต้องฆ่าอีกสามตัวเท่านั้น ฮะ หมาเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ วิ่งเข้าใส่แบบนี้มันไม่ปกตินะ โอเคหมี ขอบล็อกก่อนแล้วก็ เดี๋ยว หมีไปไหนละหมีอยู่นี่ ตรงนี้ก็ได้นะ อือหือ เอา เอ่อ ประมาทไปหน่อยฮะ ไม่เป็นไร ของ ไม่หายแล้ว ของกลับมาเก็บได้ นี่ นะฮะ อืมอืมอืม เรียบร้อย แต่เลเวลลดนะตอนตายเมื่อกี้ รู้สึกว่าเลเวลจะหายไปครึ่งหนึ่ง เอ๊ะ แกขึ้นมาจากข้างล่างเหรอ โอเค ถ้าจริงไปเก็บเวลข้างล่างก็ได้นะ แต่ว่า เราขาดแค่เลเวลเดียวเท่านั้นเอง ขอแค่ monster สักตัว ก็จะได้แล้ว ไม่พอ มันต้องเป็น เจ้าหมูอย่างนั้น โอเค ลงไปตี โอเค กี้อะไร เอาละ กดผิดแล้วมัน นะ มันแบบว่านะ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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวไป ไปข้างล่างก็ได้ เก็บเลเวลก่อน จากนั้นเนี่ย ก็จะใช้ธนู ไปยึดปราสาท ก่อนอื่นต้องการเลเวล นิดหน่อย อ่า เอาจริงน่าจะสู้ตรงๆได้แหละ แต่ว่า เอ่อ ไม่ค่อยมั่นใจเลยนะ ลองดูแล้วกัน เอา ตัวนี้มันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย มันไม่สนใจ ไม่สนใจคนที่โจมตีมันเลย โอเค ตัวเกิดใหม่จะไม่บั๊กใช่ไหม สองตัว โอเค โอเค เลเวลหกแล้ว เลเวลหกแล้ว พอแล้ว พอแล้ว อัพ อัพเลเวล อ่าฮะ ได้สักที คือว่ามันกด ไปด้านข้างทีนึงแล้วแบบว่ามันเด้งไปสองช่องเลยเมื่อกี้ อ่าฮะ ห้าห้า ตอนนี้ ก็ถึงเวลาแล้ว จะได้ใช้ ธนู จะว่าไปเรามีหนังเยอะมากเลยนะ ทำเป็นแบบว่า ชุด เอ่อ ไม่น่า ทำชุดไม่น่าคุ้มค่าเท่าไหร่ ว่าแต่เอานี่ไง ลูกธนู ที่เหลืออยู่นี่ อ่าเป็นเดียว เอาไปใช้ เอาไว้หมดเลย โอเค เหมือนว่าเราจะขาดไม้นะเนี่ย อืม งั้นเดี๋ยวไปตัดไม้ด้วยสักหน่อย ระหว่างที่ไปยึดปราสาท งั้นครับ อุปกรณ์หินไปเพิ่มแล้วกัน ดาบก็ใกล้จะพัง โอเค ไปประมาณนี้ พร้อมสู้ เอา ในที่สุด เวลานี้ก็มาถึง เวลาที่จะได้ ล้างแค้น คือเวลาถือธนูแล้วมันธนูล่องหน อ่า อย่างนี้แหละ ยิงโดนบ้างไม่โดนบ้าง อ่าฮ่า ตายแล้วหนึ่งตัว ก็จริงแล้วก็ไม่ได้อึดเท่าไหร่นี่หว่า เอาละต่อไปก็คือ เจ้าไม้ ยิงไม่ ยิงไม่เข้า กล้านะ อ่า ยิงได้ ยิงได้ละ อ่าฮะ ขอแค่มีธนูเท่านี้ก็สบายละ เก็บลูกธนูคืนด้วย โอเค แล้วก็นี่ เลเวลเพิ่มเป็น สิบเจ็ด เลย เอาละ เดี๋ยวขอ อัพเลเวลก่อน อันนี้ อัพถึงเลเวลสิบ ปลดล็อก skill ใหม่ ก็อัพอันนี้ไง โอเค เดี๋ยวก่อนจะไป ก็ต้องเคลียร์ monster รอบๆก่อน มันวิ่งหนีใช่ไหมเนี่ย แล้วก็เจ้าหอยตัวใหญ่ เอาต้นไม้ให้ตายก่อนแล้วกันนะ โอเค ตัวใหญ่ ธนูแบบ เอ่อ ธนูที่มีเอฟเฟกต์หมดซะละ เหลือแต่ธนูธรรมดา โอเค น่าจะลงไปได้อยู่ เดี๋ยวขอลงไปเก็บลูกธนูก่อน อันนี้ไง ฆ่าไม้ก็ต้องได้ไม้สินะ เอาละ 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 เฮ้ย เองอะ สู้เหรอ คือจะเป็นพวกหมีพวกหมูนี่ก็จะดูน่ากลัวอยู่ แต่ว่าไอตัวเจ้าเมื่อกี้ ไม่ไหวหรอก อืม เอาจริงแล้ว เราเอาดาบเข้าไปตีก็ได้นะ ได้ประหยัดลูกธนูด้วย โอเค ยังต้องห้ามประมาทนะ ว่าถ้าโดนตีทีเดียวเนี่ย น่าจะไม่รอด ฉะนั้นต้องห้ามโดนตีเด็ดขาด โอเค ก็หมี มา อุ๊ย โอเคไม่เป็นไร เรามี สิ่งที่เรียกว่า แบนเดด นอกจากจะช่วยฮิวให้แล้วเนี่ย ยังทำให้เราสามารถตีกลับได้ด้วย จะไม่เจ็บแขนอีกต่อไป ชั่วคราว โอ้ เหมือนว่าหมีจะตีไกลกว่าที่คิดฮะ ก็ขอคืนหน่อยนะ อ่าฮะ โอเค ครบ อืม หลังจากที่แก้ปัญหาหลุมศพได้แล้วมันดีจริงเลย เราไม่ต้องกลัวว่าของจะหายต่อไปแล้วก็ เราไม่ต้องสู้หมีก็ได้นะ เพราะเป้าหมายของเราคือปราสาทนี่ต่างหาก ก็ไม้ เอาใช้เป็นบล็อกในการต่อตัว โอเค ตัวเดียวอะสู้ได้อยู่แล้วมา สบายสบายเลยครับ ไอ้นี่หาเรื่องปะ โอเคนึกว่าจะหาเรื่อง อ่ะก่อนหน้านั้นต้องอัพเลเวลสักหน่อย เดี๋ยวเมื่อกี้ตายแล้วเลเวลหายไปครึ่งหนึ่ง ค่อนข้างแย่ หาเรื่องแน่ๆมาอย่างนี้ โอเค โอเค จริงๆมีประตูตรงนี้ด้วยนี่นา งั้นเดี๋ยว เข้ามาข้างในก่อนแล้ว